ไอ้ประเมิน ท้ายต้องกลับมาอยู่ที่เดิม อะไร
คุณวุฒิเจอคุณศิวาได้แน่นะคะ
ได้สิครับ ผมไม่ได้เป็นสายลับสุดยอดอะไรขนาดนั้นนี่ครับ
ก็ พากลัวว่าจะกระทบเรื่องงานของคุณวุฒินั่นแหละค่ะ
ไม่เลยครับ ผมเองก็อยากเจอคุณศิวาเหมือนกัน เพราะผมดูแล้วเนี่ย มันมีอะไรอะไรไม่ธรรมดานะครับ
โอ้ยไม่จริงเลยค่ะ เขาก็แค่ตื้อพามาหาพาที่ออฟฟิศเท่านั้นแหละค่ะแต่ว่าพาไม่ให้มา เขาก็เลยขออาสามารับพาแทนก็แค่นั้นแหละค่ะไม่เห็นมี
โอ้โหแก้ตัวเยอะขนาดนี้นี่แสดงว่ามีแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือคนที่ฉันอยากแนะนำให้คุณรู้จัก คุณวุฒิเป็นพ่อมดของฉันเอง
ผมศิวาครับ
ครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตส่งมอบเลยนะครับ
คุณวุฒิถ้าคุณวุฒิล้อพาอีกทีเดียวนะคะพาจะงอนแล้วนะคะเนี่ย
<laughs> จะงอนทำไมล่ะครับวันนี้วันดีนะครับ ไปฉลองกัน อันนี้ไม่ทราบว่าคุณพาลัยบอกข่าวดีคุณศิวาหรือยังครับ
ยังไม่เห็นบอกอะไรเลยนะครับ แต่ดูจากการคุยของทั้งสองคนแล้วผมว่าน่าจะเป็นข่าวดีแน่ๆเลยเอางี้ดีกว่าครับเชิญครับรถผมจอดอยู่ตรงนู้น
มึงเห็นกูเป็นควายยอมให้มึงหลอกใช่ไหม โดนแน่
คุณวุฒิอย่าทิ้งพาไป ไป คุณวุฒิ คุณวุฒิ คุณศิวัฒน์ช่วยคุณวุฒิด้วย ช่วยคุณวุฒิด้วยคุณศิวา คุณวุฒิคุณวุฒิอย่าทิ้งผาไป
มีคนถูกยิงครับ
คุณวุฒิเป็นยังไงบ้างคะ คุณวุฒิอยู่ตรงไหนแล้วคะ ตอบพาด้วยสิคะ พายังมีเรื่องอยากคุยกับคุณวุฒิอีกเยอะแยะเลย คุณวุฒิอยู่กับพาหน่อยสิคะ ให้พารู้ ว่าคุณวุฒิยังอยู่ข้างๆทำไมล่ะคะคุณวุฒิ ทำไมคุณวุฒิถึงยอมจากพาไป ทำไมคุณวุฒิไม่อยู่เป็นพี่ชายพาอย่างที่คุณวุฒิรับปาก
BUGABOO อินเตอร์